กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ธรรมดาส่องแหวนเพชรเบนซ์ ปุณยาพรถูกแฟนหนุ่มไฮโซขอแต่งงานแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องแหวนเพชรเบนซ์ ปุณยาพรหลังได้ถูกแฟนหนุ่มไฮโซขอแต่งงานบอกเลยไม่ธรรมดา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อนางเอกสาวเบนซ์ ปุณยาพรถูกแฟนหนุ่มไฮโซคุกเข่าขอแต่งงานแล้วณปารีสฝรั่งเศส ซึ่งเธอนั้นได้ระบุข้อความว่าวันเกิดปีนี้ สามสิบ เดือนเจ็ด หกหก เป็นปีสำคัญของเบนซ์ เป็นจุดเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับพี่แก๊ปนะคะ เขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนสัญญาว่าจะทำอะไรให้ก็เป็นคนตั้งใจทำให้เต็มที่ด้วยความเต็มใจทุกครั้งขอบคุณของขวัญปีนี้ค่ะ เบนซ์ขอบคุณพี่แก๊ปทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณครอบครัวของพี่แก๊ปด้วย คุณแม่คุณพ่อพี่กอล์ฟมิมที่ต้อนรับและดูแลดีมากๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ ตอนที่เป็นแฟนกันจนถึงตอนนี้ เบนซ์ซาบซึ้งใจมากๆ ตอนที่เบนซ์ป่วยคุณแม่แก๊ปดูแลดีมากๆ โทรหาคุณแม่แตนตลอด ไม่ต้องห่วงลูกสาวนะคะ แม่จะดูแลเองค่ะ ค่อยโทรหาแม่เราตลอด หนูขอบคุณแม่มากๆค่ะ และขอบคุณครอบครัวของตัวเองด้วย พ่อพรกับคุณแม่แตน จะมีลูกชายเพิ่มแล้วนะ ขอบคุณพี่ใหม่พี่ท็อปค่ะ ที่พวกเราไปเซอร์ไพรส์พี่ๆ ขอบคุณหมอดูทุกสำนักทุกท่าน แฮชแท็ก พัทยาแค่ปากซอย แฮชแท็ก เบนซ์แก๊ป วันนี้ วันนั้นที่ไปงานอึดอัดมากอยากบอกพี่ๆนักข่าวทุกคน กับพี่ๆน้องๆที่เจอกันนะคะ พอดีได้เลิกมาวันนี้ค่ะ เวลานี้ เชื่อเถอะ ปุญญาชอบมูเตจริงๆ ต้องบอกว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องแหวนเพชรเบนซ์ ปุณยาพร ถูกแฟนหนุ่มไฮโซขอแต่งงาน บอกเลยไม่ธรรมดา โดยแหวนที่แฟนหนุ่มนั้นขอแต่งงาน เป็นเพชรเม็ดงามที่ใหญ่โต ไม่น้อยหน้าใครเลยทีเดียว ขอบคุณทีนิวค่ะ